บรรยากาศยามเช้างามมาก สวยงามมาก โอ้ย อันนั้นเป็นแปลงสะเดาทวาย <coughs> อายุเข้าปีที่ 4 150 ต้นแปลงนั้น อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งเกิดเอง แต่เราเก็บไว้กิน อร่อยมาก มาชมบรรยากาศยามเช้า มาดูกล้วยหอมเตี้ยวันนี้ โอ้ สุดยอดเลย ใกล้จะแก่แล้วมั้งนี่ ก็ประมาณนี้ กล้วยหอมไม่ได้ให้ปุ๋ยก็จะประมาณนี้ มันจะปลอดสารเกินไปไหมใช่ไหม นี่ก็เห็นไหม นี่เหง้านี้ก็จะมี นี่มีสองเครือเนาะ เขาเรียกสองเครือนะ ก็จะไล่ๆ กัน สุกไล่ๆ กัน สุกไล่ๆ กัน เราก็เอาไปแจกสมาชิกในสวนเรา ที่เหลือเราก็เอาไปแลกผักที่ร้านค้า หรือไม่ก็ขายราคาแบบย่อมเยา เนี่ย อันนี้เพิ่งชุดใหม่ ไม่เห็นหญ้าไหม สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาปุ๋ยยูเรียมาฉีดมัน นี่ เตี้ยดีนะ ดูนะ ดูระดับมือนะ นี่จับ โอ้ 1 เมตรเนี่ย ประมาณ 1 เมตรโดยประมาณ มีมีดตัดก้านกล้วยแต่ไม่ตัด ที่จริงก็ไม่อยากขยับนะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั่นอีก เราไม่ได้ถือไม้กันสั่นลงมา เห็นไหมนี่ คือแบบเขาเรียกอะไร <laughs> เป็นกล้วยที่หยิบจับได้ง่ายมากเนี่ย นี่ ดูบรรยากาศยามเช้า เอามาฝากเพื่อนๆ เรื่อยๆ บรรยากาศ เราไม่อยากแบบซึมซับอยู่คนเดียว กอนี้มันจะงามกว่าเพื่อนเลย มันน่าจะเป็นที่ดินนะ คิดว่านะ ว่าคือไม่ได้ให้ปุ๋ยแหละ ก็คือไม่ได้ให้เลย ไม่ใช่แหละ เห็นหญ้าไหม สภาพหญ้า กอกล้วยที่ไหนเขาก็สวยนะ อันนี้เหมือนเขาเรียกอะไร ไอ้กล้วยที่มาเกิดอยู่ในแปลงหญ้าหวาย ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่มันก็ออกผลได้เนาะ ความทนทานสุดยอดจริงๆ ก็ได้กิน ได้กินบ้าง ได้ขายบ้าง ไม่ได้ขายแพงนะ เดี๋ยวเอาไปแลกผัก เอาไปแลกผักได้สัก 40-50 บาทก็โอเคแล้ว ถ้าเหลือกินนะ แต่ถ้าไม่เหลือก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็พอดีอันนี้ก็น่าจะแก่ ชุดข้างบนก็เอาขึ้นไปวันนั้นก็สองเครือก็กำลังจะหมดแล้วเนาะ ใช่ไหม ใกล้กินใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะใกล้แล้ว ใกล้ได้กินแล้วเหมือนกัน โอเค พาชมบรรยากาศยามเช้า เราก็มีอยู่ประมาณ 20 กอนี่แหละ กล้วยหอมเตี้ยเรา ก็เริ่มจะพอกินแล้ว ต้องบอกงี้ <coughs> ก็เริ่มได้ขาย เพิ่งได้ขายสี่หวีแรกใช่ไหม <laughs> เอาไปแลกอะไรนะ เอาไปแลกผักเนาะที่ร้านค้า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ มาดูว่า <laughs> การแลกเปลี่ยนเป็นยังไงเนาะ วันหลังแล้วกัน เดี๋ยวให้สองเครือนี้สุกก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนเราเอากล้วยไปแลกผักเราจะได้กี่บาท <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไปทำงานละ จะไปตอนกิ่ง เอ้ย จะไปตัดกิ่งตอนตะขบยักษ์ละ ไอ้ตะขบออกมา เนี่ย ต้องเข้ากล้องทุกซีนเลยมึงอะ